ปกติคนอื่นเต้นเนี่ยต้องหันหน้าให้นักร้องให้แบบผู้ชมดู แต่การเต้นของเขาและพัฒนานะคะหันหลังให้ผู้ชม หันหน้าไปหานักดนตรี แล้วก็ ปีนอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เก็ตปะคือหันหน้าแล้วก็แบบ แม่ไม่ได้โกหกแม่พูดจริง คือเป็นการเต้นแบบดีมาก เต้นถูกจังหวะไม่มีคร่อมเลย คือแบบตรงโน้ตเป๊ะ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  คือเต้นดีมาก คือประหนึ่งว่าแบบผ่านการแบบชิงแชมป์มาแล้ว คือผ่านทุกเวทีมาแล้ว คือแบบ โอ้โหได้รางวัลกวาดมาเรียบทุกรางวัล การเต้นของเขากวาดเรียบมาหมดแล้ว <laughs> ใช่ไหม เออ การเต้นของเขาผ่านการการันตีมาแล้วว่า เต้นดี เต้นเลิศ อุ้ยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นใครเต้นดีขนาดนี้เลยนะ เต้นแบบสุดยอด ดนตรีไปไหนก็ช่าง เรายังอยู่ตรงนี้ นะคะ ปกติเขาบอกว่า <laughs> ดนตรีจะไปไหนก็ช่าง เราก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ การแต่งตัวไม่ต้องพูดถึงแต่งตัวดีมากนะคะ ที่ต้องแบบการแต่งตัวเนี่ย ที่เขาต้องใส่ต้องซื้อเสื้อเผื่อไซส์อ่ะ เพราะว่าเผื่อโตไงขาวกำลังเป็นเด็กกำลังโตไง ก็ต้องซื้อเสื้อเผื่อไว้ก่อน ซื้อเสื้อพอดีตัวมันใส่มันไม่ค่อยโอเคไง เออ มันก็ต้องซื้อเสื้อเผื่อแบบโตเงี้ย ขาที่ลอยๆเงี้ย คือมันเป็นแฟชั่น รองเท้าที่มันแบบ ที่ใส่แล้วมันไม่ค่อยเข้ากัน มันเป็นเทรนด์ ถูกปะมันเป็นเทรนด์นะคะ พวกเธอเนี่ย อยู่ที่ไหนไม่เข้า เธอไม่อินเทรนด์เลย เธอต้องตามแฟชั่นนะคะ เนี่ยเขาล้ำไปแล้วนะคะ ขาวเนี่ยเขาการแต่งตัวเขาล้ำไปแล้วนะคะ เธอต้องเข้าให้ถึง <laughs> เออ เธอต้องเข้าให้ถึง ไม่ใช่ แม่เข้าใจขาวจังแฟนคลับ แม่เข้าใจนะคะ เพราะว่าแบบชื่นชมการแต่งตัวจริงๆ ชื่นชมการแต่งตัว แล้วเวลาขาวร้องเพลงน่ะ อ้าวยาวไปยาวไป ว่าไงวัยรุ่น ใช่ไหม โยะโยะ <laughs> ใช่ไหม เออ เออ เวลาที่ขาวแบบอะไรนะ เวลาที่เสียงสูงเนี่ย ขาวอ่ะ ก็แบบ ร้องไม่ได้ไง เสียงไม่ถึง ไม่เป็นไร ยื่นไมค์ไปให้แบบ ให้ผู้ชม ร้องไม่ได้ ได้ไม่ได้เรื่องของมึง แต่มึงช่วยกูร้องหน่อย ถ้าร้องไม่ได้ปุ๊บก็เปลี่ยน อ้าว ยาวไปยาวไป อะไรเงี้ย ลูกใหม่เอกภพฟังแม่นอนแม่จิบแบบ เอกภพโผทงหล่อมาก หล่อมาก ลุคแบบสุดอะ เนี่ยใครมาบอกว่าขาวอะแต่งตัวไม่ดีแม่เถียงมากเลยนะ แม่นี่ FC ตัวยงของขาวเลยนะ การแต่งตัวแบบดีมาก ดีแบบดีอะ ใส่เสื้อแบบ อันเนี้ยใส่เสื้อแล้วแบบโครงๆ คือมันเป็นการแต่งตัวที่แบบล้ำอ่ะชื่นชมการแต่งตัวดีจริงๆ ชอบ นับถือการแต่งตัว มีความใจกล้ามาก มีความแบบโปรมาก ใครมองยังไงฉันไม่สน ฉันมั่นใจว่าฉันแต่งหล่อ ดี คนเรามันต้องกล้าคิดและกล้าทำ ถูกปะ คนเรากล้าคิดและกล้าทำนะคะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง รองเท้าขาวสุดยอดเท่มากนะคะ คือเท่ <laughs> ไม่โกหกเลยแบบจริง ขาวทำคางมาจริง ขาวทำคางมาค่ะ เมื่อก่อนคางสั้นนะคะ ก็ทำนะคะ เราก็ต้อง แม่ชุด คู่ควรมีบนบางเวทีไม่กล้าลงทุน คือลงทุนมันก็มีรายจ่ายไง ลงทุนมันมีรายจ่าย เพราะฉะนั้น เราก็ไม่ต้องลงทุน คือรายจ่ายคือต้องนับนะคะว่าหน้าเวทีมีกี่คน ถูกปะหน้าเวทีมีกี่คน มันคุ้มกับที่ต้องลงทุนไหม แค่แบบช่างหน้าช่างผมลูกน้องก็หมดไปแล้วปะ ไหนจะมาลัยอีก มาลัยเนี่ยปกติเราเห็นแต่สังฆทานเวียน ช่วงนี้เราเห็นมาลัยเวียนเยอะ ตั้งแต่เราจับโป๊ะมาว่า อุ๊ย ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม มาลัยผู้ไม่ประสงค์ออกนาม เท่ากับ จริงๆไม่ประสงค์ออกนามเนี่ย มันไม่ใช่การบริจาคเนาะ ไม่ประสงค์ออกนามมันเป็นการบริจาคมันเข้าใจได้ แต่มาลัยเนี่ยไม่ประสงค์ออกนามแต่ไม่ประสงค์เยอะไปอ่ะ ก็งงเหมือนกัน มาลัยเนี่ย คือใครให้มาลัยเขาก็อยากแสดงตัว ใช่ไม่ประสงค์ออกนามแต่เยอะอะแต่หลังๆหลังจากที่เราจับโป๊ะมาปุ๊บ เอ้ยมาลัยก็ไม่ค่อยมีแล้ว มาลัยไม่ค่อยมี และไอ้คนที่ไม่ประสงค์ออกนามก็ไม่ค่อยมี เมื่อก่อนมีเยอะทุกวันนี้ไม่มีนะคะสังเกตมาแบบเดือนกว่าเกือบ2 เดือนเนี่ยมาลัยไม่ค่อยมีนะคะกลัวสรรพากรหรือกลัวโดนจับโป๊ะก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้เงินของขวัญวันเกิดคู่180,000นะคะเอาหรอ เมื่อวาน90,000 90,000เนี่ยประสงค์ออกนามไหมมีระบุชื่อไหมว่าใครเท่าไหร่ มีแบบใครเท่าไหร่ มาลายเช่ามันก็เช่าก็ได้ป่ะ ไม่ประสงค์ออกนามเท่ากับเนี้ย ใช่ป่ะ แต่ใครไปบอกท่าเต้นของข่าวไม่ดีเนี่ยแม่เถียงเลยนะ ใครบอกว่าหูข่าวเต้นไม่ดีแม่แบบ ไม่ได้นะข่าวเขาเต้นดีมาก พวกเธอไม่สามารถเต้นได้เหมือนเขาเชื่อแม่ คือแม่ ไม่คิดว่าใครจะเต้นได้เหมือนเขาแบบท่าเต้นสุดยอด โอ้โห เวลาแม่เห็นแบบ คนเต้นน่ะ แม่บอกแบบ อันเนี้ยถ้าเต้นท่านั้นนะคะอยู่ข้างล่างเวที แม่ว่า ICU เข้าต้องเข้านะคะ ถ้าเต้นแบบนั้นนะคะอยู่ข้างล่างนะไม่อยู่บนข้างบนนะ ICU เข้าแน่นอน คือท่าเต้นดีแบบ สุดยอด นะคะ